สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถ ห้าประตูนะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กเนาะ มี สองคันเข้ามาใหม่วันนี้นะครับ เป็น Nissan Note นะ สองคันเลย มีสีดำกับสีขาวนะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์มีรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับ อย่างคันด้านหน้าผมนี้นะครับ เป็น Nissan Note นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่าจด สิบเก้า นะครับ คันนี้ราคาอยู่ประมาณแสนสามแสนกลางๆนะครับ ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ สามแสนห้าถึงสามแสนเก้าเนี่ยแหละครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ รถทุกคันนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถที่เพชรยนต์ของเรามีรับประกันนะครับ และบริการหลังการขายให้นะครับ วันนี้เข้ามาตอนเช้านะ เข้ามาทั้งหมด สี่ คันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากคันแรกนะครับ คันนี้นะครับเป็น Nissan Note โฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีขาวมุกเลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า วี นะครับ คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ กันชนหน้าเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมเนาะ สลับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วนะครับ รถเข้ามาใหม่นะครับ ยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ คันนี้กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะ ฝังมาให้นะครับ นี่นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเลี้ยวนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับ พร้อมกันสาดนะครับ กระจกทั้งสี่บานเลยเป็นกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวมือเปิดประตูเนี่ยเป็นแบบ Smart Keyless นะครับ เป็นแบบ คือพกกุญแจไว้ใกล้ๆอะครับ แล้วเราก็เปิดประตูได้เลยเนาะ เราไม่ต้องกดปลดล็อกนะครับ เวลาเราจะล็อก เราก็เพียงกดลงไปที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็สามารถล็อกประตูได้เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นยาง Dunlop นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้ขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าหกห้าสิบห้า นะครับ เป็นแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของคันนี้นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ แล้วก็ไฟหรี่นะครับ ก็จะเป็นโคมเดียวกันนะครับ เป็นโคมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับ ตัวรถรอบคันเป็นสีขาวมุกทั้งหมดนะครับ ข้างด้านล่างจะมีไฟทับทิมฝังมานะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นรถห้าประตู ที่เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับ ถ้าเป็นรถสไตล์ห้าประตูจะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยเป็นรถเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านในนิดนึงนะครับ เพราะว่า รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ นี่นะครับภายในนะครับ ของเจ้า Nissan Note คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ สลับ สีเทาตรงนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ พร้อมเซ็นทรัลล็อกนะครับ ตัวมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวคอนโซลเป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานสีดำนะครับ พร้อมปุ่ม traction control และปรับพับกระจกนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังสามก้านแท้เดิมสไตล์นิสสันนะครับ เป็นพวงมาลัยสไตล์สปอร์ตนะครับ จะตัด ส่วนข้างล่างตรงนี้ออกนะครับทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ วิทยุตรงนี้เป็นระบบ หน้าจอแสดงผลแบบ อ่าดิจิตอลนะครับ ช่องแอร์นะครับ อันนี้มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดห้าใบนะครับ ภายในห้องโดยสารด้วยตัวแอร์นะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เราขึ้นมาเราก็กดปุ่มออโต้ได้เลยนะครับ ปรับอุณหภูมิต่างๆ เราก็เซตเองได้นะครับ หรือจะให้ ทางระบบควบคุมแอร์เขา คำนวณความเย็นอะไรให้เองได้หมดนะครับ ตัวเบาะคันนี้สวยครับ ตัวเบาะนะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ สลับกับสีเทาแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะแท้นะครับ นี่รถเพิ่งเข้ามานะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ว่าน้องๆป้ายแดงนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ สามแสนกลางๆเท่านั้นนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ สะอาดมากนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ Nissan Note นะ สีขาวนะครับ เหมาะมากครับใช้ในครอบครัวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภายในห้องโดยสารให้ดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นแผงประตูนะครับ ภายในห้องโดยสารเนาะ ก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เป็นสีดำตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจก นะครับ ภายในกว้างขวางมากๆครับสำหรับ Nissan Note นะครับ เป็นรถ Hatchback ห้าประตูนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในแบบห้องโดยสารกว้างมากๆนะครับ ดูนะครับ กว้างสุดๆนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสไตล์สปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะใหม่ๆฟูๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ เป็นเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าป้ายแดงก็ว่าได้นะครับ แต่ราคาถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สองถึงสาม แสนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ Nissan Note ที่เพชรยนต์ของเรานะ อ่า อันนี้เป็นคันที่หนึ่งนะครับ ที่ เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ ส่วนคันถัดมานะครับที่เข้าใหม่วันนี้ก็เป็น Nissan March นะครับ เป็น Nissan March สีแดงนะครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง สี่หมื่น เท่านั้นนะครับ Nissan March สีแดงคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ขับสบายนะครับ ไม่มีจังหวะต่อเกียร์นะครับ เป็นรถปี สิบแปด ไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลนะครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เป็นสีแดงแก้วแท้เดิมโรงงานนิสสันเลยนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำสลับโครเมียมนะครับ ตัวกันชนนะ เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นมุมแรงนะครับ สวยมากๆนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ โคมใสๆแบบนี้เลย ไม่มีแตกร้าวนะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้นะครับ บอกเลยไมล์เพียง สี่หมื่น นะครับ สุดๆ ถูกมากๆนะครับ สวยมากนะ เป็นสีแดงแก้วอย่างนี้เลยนะครับ ตัวล้อเป็นล้อกระทะนะครับ มีฝาครอบล้อสีบรอนซ์นะครับ ป้ายทะเบียนนี้เลย เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ คันนี้เป็นสีแดงเนาะ เพิ่งเข้ามาใหม่ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เน็ตเพชรยนต์นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ เดี๋ยวจะมานำเสนอคันต่อไปนะครับ เป็น Nissan Note สีดำนะครับ กับ Honda Jazz เนาะ เข้ามาพร้อมกันวันนี้ สี่ คันนะครับ คันนี้นะครับ เป็น Honda Jazz นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา ตัวกันชนเป็นสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวหน้านี้เป็นหน้า Minor Change นะครับ เป็นหน้าปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้โคมเดิมนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ลองดูสภาพนะ ยังใหม่ขนาดนี้เลยนะครับ สวย คันนี้นะครับ ถูกมากๆนะ เลขไมล์เพียง สี่หมื่น สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ พื้นที่อาจจะแคบไปนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพราะต้องหมุนกล้องเร็วเนาะ อันนี้เป็นด้านหลังของ Honda Jazz นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น นะ ไมล์ สี่หมื่นสองพัน นะครับ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทเนาะ อันนี้เราขายให้ สี่แสน สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ถูกๆแบบนี้เลยนะครับ เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า i V Tech ซี วี ที นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะครับ นี่สวยๆเลย คันนี้รองรับน้ำมันได้ถึง บี แปดสิบห้า นะครับ ติดฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยนะครับ เป็นสปอยเลอร์แท้เดิมโรงงานเลยนะครับ สีเดียวกับตัวรถนี่นะครับ ติดออกมาจากป้ายแดงเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับ กระจกมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายของ Jazz เนี่ยจะแบ่งเป็นสองตอนนะครับ ตรงประตูด้านหลังด้วยแล้วก็ตรงแก้มด้วยนะครับ จะแบ่ง เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับ สองจุดนะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็น Honda Jazz Minor Change นะครับ สองปีสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวมือเปิดเป็นระบบ keyless เช่นกันนะครับ มีปุ่มกด ประตูแน่นมากนะครับ เพราะว่ารถน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะ ประตูแน่นมากๆนะครับ นี่นะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับเซ็นทรัลล็อกนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้ารอบคันเนาะ นี่นะครับ ตัวคอนโซลนะครับ คันนี้เป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี ไอ วี Tech นะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ มี Eco Mode ให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นปุ่มกด Eco นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า Honda Jazz ในวิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีนะครับ เพราะว่ากระจกบานหน้าเนี่ยกว้างนะครับ และมีกระจกตรงเสา A มาให้นะครับ วิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีนะครับ คันนี้มี แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ถักลายแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดง สามถึงสี่ แสนนะครับ เป็นรถมือสองที่เรียกได้ว่าซื้อไปใช้คุ้มอะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไมล์เพียง สี่หมื่นสองพัน เท่านั้นนะ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เนสเพชรยนต์นะ ศูนย์หกสอง นะครับ หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิทยุตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงวิทยุอันนี้เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ แบบนี้นะครับ แต่หากลูกค้าท่านใดสนใจจะไปติดเป็นกล้องก็ได้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เพราะตรงนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมพอดีนะครับ ตัวแอร์เป็นระบบ manual นะครับ เป็นระบบ manual นะครับ คันนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับ เป็นหรือเรียกว่า Engine Start นั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะมี Power Outlet มาให้นะครับ พร้อมช่อง ยู เอส บี นะครับ เกียร์เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ รถมีน้ำหนักเบาครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ประมาณ สิบแปด กิโลลิตร ถึง ยี่สิบ กิโลลิตรได้เลยนะครับ สำหรับ Honda Jazz นะครับ จะให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ว่ารถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ขนาดไหนนะ อันนี้เป็นประตูด้านห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะ เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ต้องบอกว่าค่าย Honda เนี่ยเบาะด้านในนะครับ กว้างมากๆนะครับ คือนั่งสบายนะครับ ดูนะครับ ดูตรงพื้นตรงนี้นะ ดูร่องตรงพื้นตรงนี้นะครับ ว่ากว้างขนาดไหนนะครับ นั่งเหยียดขาเอาขาสอดเข้าไปนอนได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ เบาะนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ เป็นเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ถุงพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ เบาะยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ไมล์เพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ Honda Jazz ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะ ท่านใดหาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ ราคาเสนอขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครดูในลิงก์นี้นะครับ โทรหาผมนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ผมลดให้ เก้าพัน เลยนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนไปด้วยนะครับ คันนี้นะครับ คันถัดมาเป็น Nissan Note อีกคันหนึ่งนะ เป็นคันสุดท้ายนะครับ ที่เข้าใหม่วันนี้นะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด เช่นกันนะ แต่จะเป็นสีดำนะครับ คันแรกที่ผมรีวิวเป็นสีขาวนะ คันนี้สีดำ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี เกียร์ ซี วี ที นะครับ โซนกันชนหน้าเนี้ยเป็น Minor Change แล้วนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นสีดำสลับโครเมียมสวยๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะ คันนี้นะครับ แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบใช้งานไปนานๆแล้วไฟโปรเจคเตอร์มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ดูนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถเราใหม่มากๆนะครับ ผมบอกเลยนะ ดูตะเข็บนะครับ กันชนหน้าส่วนใหญ่จะมีปัญหานะครับ ชอบอ้า แต่ดูคันนี้นะครับ แนบสนิทสีเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยเดิมขอบสิบห้านะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ มาพร้อมยางเคนโตะนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ นิ่มครับ ขนาดความหนาของยาง หกสิบอะครับ ต้องบอกว่าตกหลุมไม่รู้สึกนะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวฝังมานะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ากระจกตรงนี้มันเป็น มันเล็กนิดเดียวนะครับ มันเป็น แอล อี ดี ก็คือทำให้ดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวและสวยงามมากๆนะครับ ส่วนตัวมือจับมือเปิดประตูตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มกดนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็น Smart Keyless เนาะ จะมีปุ่มกดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับว่า Nissan Note นะ ที่เข้ามานะครับ คุ้มๆนะครับ ราคาเพียง สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เนาะ เป็นสีดำทะเบียนนี้เลยนะครับ รถ ห้า ประตูนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะ สวยมากๆนะครับ ทะเบียนนี้เลย หกหนึ่งเจ็ดหก นะครับ เป็นทะเบียนแท้นะครับ ภาษีพรบต่อให้ฟรีลูกค้าจองรถจัดไฟแนนซ์อนุมัติรับรถกลับบ้านรับเงินกลับไปด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยออกรถที่เพชรยนต์นะครับ ไม่มีช้ำใจแน่นอน มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ถึงต่างจังหวัดเลยนะครับ ด้านเสาอากาศอะไรต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ รถเราอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้ดูนะ อันนี้นะครับ เป็นด้านท้ายของ Nissan Note นะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆ Honda Jazz นะครับ แต่เพียงแต่ว่า Nissan Note เนี่ยด้านท้ายจะกว้างกว่านะครับ ตัวเบาะก็สามารถพับเป็นระนาบแนวยาวลงไปได้เลยนะครับ ยางอะไหล่ต่างๆนะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ นี่นะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ต่างๆนะครับ นี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าสภาพกิ๊บๆมากๆนะครับ สวยมากๆนะ ห้องโดยสารกว้างมากนะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ เกียร์นะครับ เป็น ซี วี ที นะครับ เจ็ด สปีด สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับทั้งฝากระโปรงและฝาท้ายนะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ภายในนะ ตรงแผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สไตล์สปอร์ตนะ ดูตัวคอนโซลนะครับ เป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นหนังสามก้านนะครับ สไตล์สปอร์ตจะตัดพวงมาลัยด้านล่างทิ้งตรงนี้นะครับ เป็นสไตล์สปอร์ตของแท้เลยนะครับ สามก้าน อารมณ์เหมือนได้ขับ Nissan จี ที อาร์ นะครับ แบบนั้นเลยนะครับ ตอบสนองดีนะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับ ไม่มีรอยต่อของเกียร์นะ เราเหยียบคันเร่งอย่างเดียวนะครับ เกียร์จะไม่มีจังหวะ ไม่มีกระชากนะครับ ตรงนี้เป็นระบบ traction control แล้วก็เป็น auto start นะครับ แบบว่าขณะที่เราติดไฟแดงอยู่อย่างนี้เราเหยียบเบรกทิ้งไว้ปุ๊บ เครื่องยนต์จะหยุดทำงานนะครับ เป็นแบบประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้วิทยุก็เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานเหมือนเดิมนะครับ ตรงหน้าฝาครอบก็เป็นสีดำนะครับ ตัวแอร์นะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ อ่าเป็นแอร์สายน้ำย้อนนะครับ อันนี้เป็นแอร์อัตโนมัติเนาะ สวยๆนะครับ ดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะ จะอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็น Engine Start ของเจ้า Nissan Note คันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่คันนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อป เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ ตัวเบาะฟูๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ รถเข้ามาใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่เพชรยนต์นะครับ ราคาเบาๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ผมนะครับ เนเพชรยนต์นะ ศูนย์หกสอง นะ หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ วันนี้เนี่ยอยู่ตรงที่รถเข้าใหม่นะครับ จะเป็น Nissan Note คันนี้นะครับ หรือจะเป็น Honda Jazz นะครับ หรือจะเป็น Nissan March คันนี้เช่นกันนะครับ วันนี้ค่าย Nissan เข้ามาเยอะนะครับ เลือกเข้ามาชมกันได้นะครับ บริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ ที่มินบุรีนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์นะครับ บริการนะครับ ทุกธนาคารสามารถเซ็นไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะครับ ภาคอีสานตอนบนตอนล่างนะครับ สามารถออกรถที่เพชรยนต์ได้มีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ปลอดภัยนะครับ เป็นรถสไลด์จากบริษัทได้รับประกันทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ที่ชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะนำรถใหม่ๆคันไหนมานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ